ลูกเนาะปากเปียกปากยาก
เมื่อยครับ
<laughs>
บ่คือเก่าครับผมเมื่อย้อนอดีตเคยไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมม่วนแต่ครับจวดเนาะครับเนาะ
ม่วนม่วนม่วนได้เกียรติค่ะ
เอ่อแรงมากสิเห็นแต่รอยยิ้มกับไอ้จอนนี่มือปราบนะจวดๆพักหลังมานี่ ผมมันเปลี่ยนไปหลาย
นะคะสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ สวัสดีครับน้องทั
คร บัผม
ศน์โอ้โห วันนี้เรามา
น้องทัดเดินดงครับ
เรามาย่างกุ้งกันนะคะ เหลืองอุยหุยอยู่ค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เอามาเสริมค่ะ เอามาเสริม อยากกินก็เลยเอามาเสริม
เตรียมตัวไว้ครับ เตรียมตัววันไว้วันวันที่ยี่สิบครับผม
ที่ยี่สิบเหรอ เอาเจ้าสิขายอีหยังย่างกุ้งเตี๋ย
บอกครับ
เอ้ยก็ดีคือกันเด้ ก็เป็นรายได้สมมติว่าจากสี่ตัวห้าสิบบาทอะไรเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยก็ดีเลยนะ <laughs> แต่ว่าสิเมื่อยนะเจ๊
ยังไม่มียังไม่มีทุนครับผม
ยังไม่มีทุนใช่ไหม
ครับผม
นี่ค่ะ กุ้งนะคะ อยากกินก็เลยเอาซื้อมาเสริมทับนะคะ นี่นะคะ มาดูน้ำจิ้มของเรานะคะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สาธิตสวัสดีน้องัโต้งค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ นี่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มอันนี้ใส่ถั่วนะคะ ถั่วลิสง นี่ค่ะ อันนี้ก็จิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ตำถั่วไอ้จอนนี่แล้วตำค่ะเมื่อกี้เนี่ย ตำถั่วนะคะ นี่เรากำลังเฮ็ดงานอยู่แล้ว นี่ก็ทีมงานนะคะ ทุกคนพี่โจน้องอาร์มด้วยค่ะเด้อ เมื่อกี้น้องอาร์มก็ย่างอยู่เมื่อกี้เนี่ยเปลี่ยนสลับกัน ฝั่งนู้นก็พี่แอดล้างหม้อล้างไหกระมัง
เอาหมึกเอาหมึกใส่
แล้วก็มีอะไรอีก
หอยแครงนะหอยแครง
มันแม่นหอยแครงอยู่บ่ลวกอยู่สามเทื่อนี่ นี่ค่ะ นี่ก็หอยนะคะ ใครอยากกินหอยก็มานะคะ
นี่มันหอย
นี่ นี่คือปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็ปลานะคะ อันนี้ก็ปลาดุกนะคะ <laughs> โอ้โห ปลาหมึก อือหือ เราเราเราจะย่างตอนไหนเนี่ยพี่พี่โจ้ปลาหมึกเราย่างตอนไหนคะ
เนี่ยพี่เสร็จก็ยัง
อ๋อ เสร็จจากกุ้งเซตนี้เราก็เอาปลาหมึกย่างเลยค่ะ
ผมอยากได้หมึกไข่ไม่มีนะ
อันนี้จากโลพี่โจ้
นี่เป็นบางตัว สองโลกว่าสามโลอยู่มั้ง
โอ้ โอ้นี่ค่ะ สามโล วันนี้เรามีปาร์ตี้กันนะคะ
สามโลสามโล ที่แรกเราใส่สองโลครึ่งผมบอกว่าสามโลเลย
เรามีปาร์ตี้กันที่ทุ่งนาอาจารย์นี่เด้อค่ะเด้อ วันที่ยี่สิบอย่าลืมเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิมาน่ะ กลางต้งกลางเต้นเดี๋ยวมื้ออื่นนี่จะไปเบิ้งรีสอร์ทให้เพราะว่าโอเครีสอร์ทเต็มหมดทุกห้องค่ะ เดี๋ยวจะไป อาสาธิตมีรีสอร์ทอันไหนบ้างแน่แนะนำดู
เดอะลิทเดอะลิท
ฮะ
เดอะลิทตรงข้ามปตท
เดอะริทตรงข้ามปตทอาจารย์จะไปเบิ้งเบอร์ไว้ให้เด้อ
เนี่ยโอเคเต็มหมดบ่
อันไหนโอเครีสอร์ทเต็มหมดแล้วอาร์ตแมนเพราะว่าเอ่อมี
ตอนนี้
เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นทักเข้ามานะเพิ่นบอกว่ามันเต็มหมดแล้วให้ไปหาให้อันใหม่เนี่ย
ที่เชียงใหม่มันที่ไหน
สีเมืองไหม แล้วว่าเอาใกล้ๆสีเมืองไหมมันไกลแล้วว่า แต่ว่าห้องพักของพี่โจเนาะ
พี่โจ
พี่โจพี่โจ ห้องพักสบายดีรีสอร์ทบอก
พี่โจสบายดีที่สุด
เออลองลองทักเพจเข้าไปเบิ้งเด้อค่ะเด้อ ลองทักเพจอ๋อนี่นะคะ ผักแก้มของเรา นี่ วันนี้รินก็โชว์ ตำ น้ำจิ้มโอ้ยทีมงาน ทีมงานของเราทุกคนนะคะ ทั้งน้องม่อน เอ้า น้องเฟิร์นอยู่ในห้องนะคะ น้องเฟิร์นยังไม่ออกมา น้องม่อนสวัสดีค่ะ เป็นไงมื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยบ่
ฮะ
ทำงานเหนื่อยไหมคะวันนี้
มื้อนี้บ่ ปกติครับธรรมดา
เอาจังคือเว้าค่อยแท้
เจ็บคอครับ
เออเจ็บคอติอ๋อบ่สบายบ่สบาย
เว้าดู๋ เว้าดู๋
เออเว้าดู <laughs> อ่ะค่ะ
ติดไข้กับน้องทัดบ่
อะ
ติดไข้กับทัดบ่
ติดไข้กับทัดเป็นบ่เอาทัดเป็นไข้เหรอ
สามสี่วันลง
อ๋อ อ๋อได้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 ไปสัมภาษณ์ดิเป็นยังเป็นไข้สามสี่มื้อแล้ว
ครับ อืม
เพราะอะไรเพราะอะไร
ใช่ครับ อากาศมันเปลี่ยนครับ ไม่เป็น
อืม
เป็นหวัดครับ
อากาศเปลี่ยนนะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนาะสามสี่มื้อนั้นก็อากาศหนาว
ครับ
หนาวหนาวยี่ยี่สิบตอนเช้าๆยี่สิบองศาแล้วก็มียี่สิบสามมายี่สิบห้า
มาที่เราให้มากินข้าวกัน
อืมอาจารย์นี่ก็เอิ้นทีมงานกินข้าวกันค่ะ
มามา มามาส่งมา
ไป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 ค่ะเข้าไปกิน
มาทุกคนมา เฟิร์นเฟิร์นกินข้าวเฟิร์น
น้องเฟิร์นก็อยู่ในห้องตรงนั้นนะคะหญิงสาวคนเดียวของของค่ายค่ะ
มา
อ้า
เอ้ยบอกกันจะเปล่า
วน่ากินจังเลย
ส่งมามึง
น้ำจิ้มแซ่บหลายด้วยน้ำจิ้มนะขอบอก
กินข้าว
ต้องดูแลลูกพี่ได้เลยน้องพี่
นี่ค่ะ
กินข้าวมากินข้าวน้องมามานั่งข้างไอ้เนี่ย
ทีมงาน เดี๋ยวถ่ายไปถ่ายหน้าปกก่อนฝั่งนู้นมันจะได้สว่างสว่างหน่อยนึง
พัด
นี่นะคะ อาจารย์นี่พาน้องๆกินข้าวค่ะเฮ็ดงานมาเมื่อยๆกับพากันกินข้าวกันค่ะ สบายๆนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลินก็จะไปงานเอ่อเฮ็ดบุญบ้านของเชนจังนะคะ
กิน
เชนจัง
ข้าว
ว่าพี่สาวเราเอาอันข้าวสารมาให้ ทั้งอาจารย์นี่เด้อค่ะเด้อไว้ให้น้องๆกินน้ำ พี่สาวเราก็ใจดีใจดีเราเฮ็ดงานอยู่เชียงใหม่ บรรยากาศค่ะ อ่ะ จะถ่ายให้ดูอีกนะคะ อันมีแต่คนถามไอ้จอนนี่คือบ่ลงคลิปวังสองสามมื้อนั่นค่ะแล้วงานยุ่งเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยว่างมีแต่คนเข้ามาคอมเมนต์ถาม <laughs> ไอ้จอนนี่คือบ่ลงคลิปครับคือบ่ลงคลิปครับ เราไม่เมื่อยอะค่ะหลายอย่าง
เมื่อยใส่สมองหลายอย่างครับ
จ้ะ หลายอย่างที่ว่างๆแล้วจังมาถ่ายคลิปเด้อ ก็รอเบิ่งมื้อนี้ลงเราลงคลิปไปแล้วค่ะช่อง Johnny Music นะคะ เข้าไปเบิ่งเอาทีมงาน นี่
มาเด้อ เอฟ ซี เจลินกินข้าวแลงน้ำผมครับ
นี่ละค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องเจลินเมียเสียปูนะครับเนาะ
จ้า
หลายมือมานี่ผมเป็นเมื่อยๆครับร่างกายบ่ดีใส่สมองหลายในแต่งาน สืบสวนติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายมาสมองบางส่วนก็ไปทางงานตอนที่ซอยเหลือประชาชน
อืม
คิดอยู่ตลอดว่าสิได้โตจังไดอีกบางส่วน ก็ธุรกิจเพื่อการดำรงชีพของตนของและครอบครัว อีกบางส่วนก็ซุ่ม มาใส่อีกเต็มหัวอยู่สิครับ อันยังสีที่หลายกลัวนี่สิแล้วนั่งอยู่ข้างๆนี่ดิโต้งจังสิ
ไป เออ ปานลูกเนาะปากเปียกปากยาก
โอ้ เมื่อยครับ บ่คือเก่าครับ ผมเมื่อย้อนอดีตเคยไปเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ผมม่วนแต่ใดครับ จวดเนาะครับเนาะ
ม่วนม่วนม่วนเด้อแกค่ะ
เอ่อ แลงมาสิเห็นแต่รอยยิ้มกับไอ้จอนนี่มือปราบนะ จวดๆ พักหลังมานี่ ผมมันเปลี่ยนไปหลายครับด้วยหน้าที่
ทำไงดีพี่แอดถึงจะได้กิน
ด้วยภารกิจ
ไม่ได้เลียเลย
ด้วย
ทำไมไม่อ้าว
เวลามันผ่านไป ความรับผิดชอบผมมันหลายขึ้น มันสิม่วนคือเก่าก็บ่ได้
ร้อนมากเลย
อืม
เวลาสิมาม่วนก็กลายเป็นเมื่อยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม จากแต่กี้เวลานี้ผมม่วนล่ะ แต่ทุกมื้อนี้ผมความรับผิดชอบมันบ่แม่นน้อยน้อยครับ รับผิดชอบต่อหน้าที่คำว่าประชาชน ในหน้าที่ตำรวจ รับผิดชอบต่อองค์กร รับผิดชอบต่อบริวาร น้องนุ่ง รับผิดชอบต่อครอบครัว จนตัวเองบ่ได้เบิ่งเจ้าของ มื้อคืนนอนไอตอนตีสาม นึกว่าสิบ่ยัง
อืม
เมียเอายาให้กินก็เลยเช้ามาบ่ไอ แต่มื้อเช้าโต้งไปเอายาให้อ้ายกินเนาะ สองเม็ด ทิฟฟี่ มันก็เลยกุมมาเบิดมื้อครับ
อืม
มันเลยกล่อมประสาทก็เฮ็ดให้ซึมซึมครับ ก็มีหลายเรื่องให้คิด ต้องเฮ็ดงานตลอดนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มีกับพวกผมนะครับเนาะ ผมก็คือเก่าครับ ความจริงใจมีให้กับทุกคนอยู่ตลอดเวลา ยืนได้ทุกมื้อนี้มาแปดปีทางโลกโซเชียล เพราะความจริงใจครับ ผมมีความจริงใจให้กับทุกคน ให้ต่อประชาชน ต่อให้เพื่อนฝูง ต่อครอบครัว ภรรยา ลูกเต้า ตลอดจนน้องนุ่งที่อยู่นำครับ บ่เคย น้ำใจผมนี่ผมบอกเลยครับ ใจผมนี่ใหญ่กว่าตับแน่นอนนะครับ คันมาถามเจลินเบิ่ง ถามทุกไผก็ได้ครับ หัวใจผมส่ำใด กินผมกับน้องนุ่งกินนำ มีก็กินนำกันนะครับ ครับ เป็นคนแนวนี้ครับ ผมเป็นคนแนวนี้มาแต่ใด ดังได้มันก็มีดับได้ เด่นได้ก็มีโรยได้ รวยได้ก็จนได้ สำคัญคันขณะที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อย่าลืมเจ้าของเท่านั้นล่ะครับ คือจั่งผมเนี่ยครับ น้ำใจผมนี่ผมบอกเลยครับ เต็มที่กับทุกคน
แม่นอยู่
ครับครับ เป็นกำลังใจให้ แต่เบื้องต้นขออนุญาตว่าฝากบอกผู้ถ่ายชื่อเจลินนะครับ
จ้ะ
เป็นโทรไปนำผัวมากินข้าวเดี๋ยวนี้
<laughs> โทรแล้วบ่มาซั่นว่าเดี๋ยวมา
อยู่ไส
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
เอิ้นมากินกุ้ง
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมา
จ้ะ เดี๋ยวมา
โอเคครับ
เดี๋ยวมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อครับแม่ลินเพิ่นน่ารักครับ
จ้ะ
อ่า เจลินน่ารักครับก็อยู่นำกันจนฮอดพู้นล่ะ ตายห่างจากกันพู้นล่ะครับ เพราะว่าเรือนตรงข้ามกันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
พึ่งพาอาศัยกันพึ่งพาอาศัยกัน
ไปไสบ่ได้ดอกค่ะ จ้ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องอาร์ม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้เป็น
ครับยังไงก็ขอเชิญ
เป็นอะไรวันนี้ทำอะไร
อ๋อวันนี้ก็มาย่างกุ้งครับ
อืมนี่นะคะ
ครับใช่
นี่กุ้งค่ะกุ้ง
ก็
ลิ้นซื้อกุ้งมาให้น้องๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ
ยังไงก็ขอบคุณเจรินอีกครั้งนะครับ ที่ว่าซื้อกุ้งมาให้พวกผมกินนะครับ
ค่ะ ลิ้นอยากกินน้ำมะละ
ครับ
ความหมายก็คือลิ้นอยากกินนะคะ ลิ้นก็เลยซื้อมาให้กิน <laughs>
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ มีกุ้งกับปลาหมึก เดี๋ยวไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนมีอะไรมั่งเนี่ย มีกุ้ง มีปลาหมึก นี่ยังเหลืออีกไหมอ่ะ มีกุ้ง อู้ปลาหมึก ปลาหมึกเนี่ย อ๋อ อ๋อ น้ำจิ้มที่มือนั่นบอกคะนี่ อันนี้น้ำจิ้มมาจากไหนอ่ะ
ไอ้น้ำจิ้มกุ้งเขาเอาไห่มาก
อ๋อ ก็แถมมาเหรอ โอ้เขาต้องตำเองยังยี่แซ่บนี่พริกปลาดึงตำ นี่เราเอาปลาหมึกลงย่างแล้วนะคะ ปลาหมึกลงย่างแล้ว รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ เชฟอาร์มนะคะ เชฟอาร์ม
ไปกินเลย
เชฟอาร์มค่ะ เชฟอาร์มย่างปลาหมึกอยู่ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองสักหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะเอาลงนะคะ ทานมันหน่อยเพื่อต่อมันก็ดี
อืม ยอด
กินบอมกิน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะ เอามาเลี้ยงน้องๆนี่
เอาก็ได้มาไกลเนี่ย
เอารอรอรอ
เอาไปเนี่ย หอยสุกกินบ่ได้ครับพี่น้อง
หอย หอยยี่ห้ออหย่างคือนั่นต้องเอาไปย่างอีกเทื่อนึงบอกเหรอ อืมหอย ลวกอยู่สามเทื่อก็ยังกินไม่ได้อยู่
ผมอยากกินนะพี่นี่ผมเลยซื้อ แล้วปรากฏว่า ไม่ได้กิน
มันเป็นอีหยังอ่ะ
แน่นอน
แล้วกับตรงเนาะบอกแล้วลวกแล้วก็ลวก
เขาเอิ้นหอยอีหยังนะหอยบ่เป็นหอยแครงนะเขาเอิ้นหอยหยังพี่โตเขาเขียนว่าหอยอะไร
อ่าหอยแครงแล้วก็วงเล็บ หอยอหย่างวะ
ทุกแมน
มันมีวงเล็บอยู่มีวงเล็บอยู่พี่
อันนี้ไม่ใช่หอยแครงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอานี่อยู่บ้านอันมันมีว่าแกะป๊อกป๊อกมันอยู่ใส่เนาะ
มันจะ มันจะเลือดน้อยกว่าหอยแครงปกติ มันมันมีชื่อมันอยู่ผมก็จำไม่ได้
อืมนี่ค่ะ
หอยค้างบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หอยค้างหน่อยก็มีเด้
หอยแครงมีขนเยอะ
เออหอยค้างมันจะขนลายๆ
หอยค้างของหน่วยหน่วยเล็กมันก็เป็นจังซี่ล่ะเป็นหอยค้าง
อืม
ๆไม่ใช่มันมีชื่ออยู่ผมจะลืมแล้ว
อืม นี่ไง ต้องกินหอยน้ำกัน
พี่ตัดได้ช่วยไม่ได้กินแล้ววันนี้
เออ
แกงเหรอ
เดี๋ยว
อืม